สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาส่อนฮวกกันนะคะ กับอันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ เจ๊ตัวค่ะ แม่ยายเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินฮวกก็เลยพากันมากับอันน้องแนนโนะนะคะ แนนโนะก็จะพาเรามาซ่อนฮวกนะคะ ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าลูกอ๊อดค่ะ เบิ่งอันกระตาเขาเนี่ยคือจะได้หลายนี่เขาแค่เอาหมกเดียวได้นี่ คุณน้องคุณนายเพิ่นสอน โอ้ สอนจังซั่นบ่เจ๊
ใช่แล้ว ก็สวนอย่างนี้แหละเธอ
ทางพุ่นเลยบ่เจ๊ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ คุณ
ลงมานี่
เป็นยังไงนะเจ๊ วุ้ย นั่นตี อุ้ย อลังการล้านแปด ส่วนกับส่วนง่าย นี่ค่ะพี่น้อง บาทเดียว อันนี้ฮวกเขียดน้อยนะคะ ฮวกเขียดน้อยนะคะ ขอบคุณนางฟ้าค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ เราลงเองเลยละวัน ยายเหลี่ยมบอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน เพิ่นพากันโซเลกันคุยกันอยู่ว่าอยากกินหมกเขียดว่าอันหมกฮวกว่าซั่น เพิ่นก็เลยพาส่วนให้ว่าซั่น รสเนาะ มันสะอาดแบบนี้เลยเหรอเจ้ ไม่มีขี้เงียจักเม็ดเลยแหม คุณน่ะ รส เขียดน้อยอันที่คลิปที่พี่ตองไปไต่เขียดเห็นไหมเพื่อนๆ นี่ล่ะ นี่ล่ะ มันเป็นฮวกกันนี่ล่ะ มาดกมาหลายแท้ ค่ะ นี่ค่ะ ฉ่ำๆ ค่ะพี่น้อง ลูกสาวเจ้ามาเห็นคลิปเขาลงยูทูบก็จะคักเนาะ ค่ะ ก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube พี่ตองด้วยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่ดูคลิปอยู่นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube พี่ตองด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปลาก็มีต้นนี้กลุ่มกรุบกบอยู่ บู๊ คืองามแท้นะเจ๊ งามเนาะ
เอา ก็บ่มันถือดิน
โตใสๆ ซะล่ะ นี่น่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แมงตับเต่าก็มีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จ้า แล้วส่วนเลิศๆ บ่มีขี้เงียจักเม็ดเลยค่ะพี่น้อง คุณน่ะ งามคักค่ะ เพื่อนค่ะ ซ้ำจะกินนี่วะติเจ้ 2 บาทนี่เนาะ นี่ค่ะ คือการวิถีชีวิตชาวบ้านหาอยู่หากินแบบง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะ อาจจะบางคนกะนี่มีแมงอีดแมงเอิดพร้อมเด้ บางคนก็จะบ่ได้ซื้อหยัง แต่คนขยันหาเนาะ อันบางคนบ้านนี้มีนี่ บ้านนี้มีเขียด บ้านนี้มีกบ บ้านนี้มีปลา ก็จะแบ่งกันกินจังซี่แหมพี่น้อง อยู่บ้านนอกนะคะ สำหรับว่าถามได้เงินบ่ 5,000 รัฐบาล อย่าถามเด้อค่ะ ของขึ้นค่ะพี่น้อง บ่ได้จักคนนะคะ อยู่บ้านนอก สิต้นศาสตร์ค่ะพี่น้องค่ะ ลำพังพี่ตองก็บ่ได้คือกันล่ะค่ะพี่น้อง ขนาดขายของมา 5-6 ปี จ่ายภาษีทุกปี เพิ่นยังบ่ให้ เว้ามาละของขึ้นตั๊วพี่น้อง พอไปเจ้
เออ
ได้หมกไปนะ
นี่ล่ะ พอตัว
เออ เพราะว่าย่านเพิ่นว่าให้เนาะ บุ้ย คือคักแท้นะบาดนี้ แน่นโน พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ไปหั่นมันสิเน่า
โอ้ ขอบคุณนาย
ไป
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube สาวอีสานพาชิมค่ะ ลาไปแล้วพี่น้อง